คำกล่าวของสตรีหมายเลขหนึ่งโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์ทุกคนคงจะรู้จักบารักโอบามาเป็นอย่างดี เขาคืออดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และภรรยาของเขาชื่อมิเชล ซึ่งเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งในยุคนั้นสมัยนั้น มีวันหนึ่ง บารักโอบามาได้พามิเชลไปทานอาหารที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ไม่นาน เจ้าของภัตตาคารก็ขออนุญาตบารักโอบามาเชิญมิเชลไปคุยด้วยข้างนอกสักครู่ใหญ่ หลังจากที่คุยเสร็จ มิเชลก็มาที่โต๊ะอาหารเช่นเดิม บารักโอบามาก็ถามว่าคุณไปคุยอะไรกับเจ้าของภัตตาคารตั้งนาน มิเชลก็บอกว่านี่แหละผู้ชายคนนี้ตอนที่เรียนอยู่สมัยมัธยมเขาเคยเป็นคนที่จีบฉัน บารักโอบามาก็แซวมิเชลว่าถ้าวันนั้นคุณเลือกเขา คุณก็จะได้เป็นภรรยาของเจ้าของภัตตาคารแล้วใช่ไหม มิเชลบอก no ถ้าวันนั้นฉันเลือกเขา เขาจะต้องได้เป็นประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกา นั่นหมายความว่าเบื้องหลังผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทั้งสิ้น จะต้องมีผู้สนับสนุนหรือผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยผลักดัน และคอยส่งเสริมเป็นอย่างดี เวลาที่คุณล้ม ใครคอยประคองคุณขึ้น เวลาคุณที่คิดอะไรไม่ออก ใครคอยเป็นที่ปรึกษาให้คุณ เวลาคุณที่เหนื่อยล้า ใครคอยให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังคุณคอยให้กำลังใจคุณ คุณจงดูว่าวันนี้ที่มีคุณ คุณมีมาได้อย่างไร แล้ววันนั้นคุณอย่าทิ้งเขา เขาจะไปอยู่เคียงข้างคุณตลอด แล้วคุณจะมั่นคง และไปต่อได้ในทางที่ดี เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ